สวัสดีครับ พบกับผม CrazyWind อีกแล้วนะครับ กับ part สองกับการทำ template นะ เอ้ย การทำ intro นะ <laughs> เริ่มต้นมาคราวนี้นะครับ อืม ผมจะใช้สองโปรแกรมนะครับ ก็คือโปรแกรม Sony Vegas ขอโทษทีมันรกนิดนึง โปรแกรม Sony Vegas กับโปรแกรม After Effects นะครับ อืม เริ่มแรกเลยนะฮะ ใช้โปรแกรม Sony Vegas ก่อน อ่าครับ Sony Vegas ทำไงก็คือผมจะ ถ้าเกิดว่าทำใน After Effects มันจะยุ่งยากครับ ก็เลย เอาเอามาใช้ในนี้ดีกว่า จะง่ายกว่า ครับ อ่า ครับ เปิดไฟล์ที่เรา render มาจาก part แรกนะครับ ขึ้นมาครับ ของผมอยู่ในนี้นะครับ รกนิดนึงอะของผมอะ <laughs> อ่ะครับ ลากใส่เลยฮะ ตอนนี้มันอยู่ที่สิบวิ เอาตามจริงแล้วก็คือสิบวิเนี่ย กำลังเหมาะอะ <laughs> ตรงนี้ผมจะทำให้ตรงนี้มันนานขึ้นไง ตอนสุดท้ายอะ อยากได้สักสิบห้าวิ กดตัว S นะครับ ตัว S ไม่ใช่ H S นะ อ่า ปุ๊บ คลิกที่นี่นะครับ Ctrl C Ctrl V แล้วก็ลากติด Ctrl C Ctrl V ลากติด ตรงนี้น่าจะสิบวิเหรอ C Ctrl V แล้วก็ลากครับ จนกว่าจะ ไม่จำเป็นนะ ถ้าเกิดเราแค่เลื่อนมันนี่ก็ได้ <laughs> สิบห้าวิอะ ผมจะเอาสิบห้าวิ อ่ะครับ ทีนี้เสร็จแล้ว เราก็มาดูนะครับว่ามันจะจบกี่วิ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำใน composition หรืออะไร composition ใน After Effects นะ สิบห้าวิ สิบห้าจุดสิบห้า อ่ะ โอเค ได้อยู่ ทีนี้เรา render ก่อนครับ render ออกมา ให้มันไฟล์ออกมา render as Internet เอช ดี เอาเป็น CPU only อ่าครับ ผมจะตั้งมันว่า อ่า ผมตั้งว่าค่ะ ผมตั้งว่าไฟล์ เอส ดี แล้ว เอส วี แล้ว ทีนี้กด render ครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ นานพอสมควรเลยเนาะ โอเคครับ เสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วกด close file ปิดโปรแกรมไป ไม่เอา no ไปเลย อ่ะ เราจะได้เป็นไฟล์นี้นะ อืม ทีนี้เข้าโปรแกรม After Effects นะครับ รอ รอก่อน รอก่อน After Effect นะครับ After Effect <laughs> อ่ะ ทีนี้กดที่นี่ครับ Create New Composition อ่า ความละเอียดเอาเท่าไหร่ก็ได้แต่ผมขอเป็น พันเก้าร้อย นี่แหละ ตั้งชื่อครับ ผมตั้งเป็นคอมหนึ่งแล้วกัน สิบห้า สิบห้าวิ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะ แล้วก็ โอเคไปเลยฮะ เราจะได้เป็นนี่ขึ้นมา คอม คอมหนึ่ง เสร็จแล้วเราดับเบิลคลิกตรงนี้นะ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิก <laughs> เขาพูดมาช้า <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ เราเอาไฟล์อะไรก็ได้เข้ามา ไฟล์ที่มันที่เราคิดว่าจำเป็นนะครับ เอามาหมดแหละ ของผมก็จำเป็นเยอะ <laughs> ไฟล์เยอะมากเลย <laughs> โอ้ กดคีย์ลัดหาก็ไม่ได้ โอ้โห After Effects Intro เอส วี สามเก้า อ๋อ เอส วี สามเก้า จะไม่ได้เด็ดขาด ของผมเอาเป็นโปรเจกต์ เอ้า จะนี่ เออ หลอนเนี่ย หลอนเนี่ย ไฟล์ใช้ในการสอน all file เอ้า ผมนี่งงเลย เอ๊ะ ผมเอาไว้ไหน ขอโทษ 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 ผมก็ต้องขอโทษจริงนะ ลนนิดนึงอะ เอาไฟล์นี้มาก็ได้ เอามาหมดแล้วผมอะ ยกเว้นอันนี้ อ่ะ Ctrl C สอนท้ายสองไม่ใช่ อืม นี่มันไม่ใช่ สอนนี่ ไฟล์ใช้การสอน Ctrl V ซะ อ่า โอเค ได้มาปุ๊บ เราลาก Open <laughs> เริ่มต้นเลย ผมก็ลืมซะละ ตัวไฟล์ที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือตัวไฟล์ที่เราเพิ่ง render มา อ่าครับ ลากมาครับ ลากมา หนึ่งไฟล์ ไฟล์แรก มันก็จะให้มาเนี้ย เป็นอันนี้ ทีนี้เราเดี๋ยวเราทำให้จอมันเต็มกันนะ เลิกกดเลิกกดเล่นก่อน เพื่อทดสอบนะ อ่ะ มันอยู่ตรงนี้ คลิกให้เต็ม อ่ะ น่าจะเต็มละ นานหน่อยนะครับ นานหน่อย ผมจะขอให้เข้าใจแล้วกัน ผมจะไม่สอนให้มันผ่านๆไปหรือให้มันเร็วที่สุด ผมจะขอให้เข้าใจพร้อมกันทุกคนนะครับ ที่มันกระตุกเพราะว่ามัน render นะ มัน render ไปด้วยนี่ นี่ไปด้วย โปรแกรมนี้จะเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ ลองเล่นใหม่ให้ดู อันนี้คือไม่กระตุกละ อ่ะครับ ทีนี้ เราจะใส่พื้นหลังให้มัน พื้นหลังมัน เมื่อกี้ผมหาพื้นหลัง เราก็ไปหาตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ พื้นหลังเรียบๆ ผมขอเป็นอันนี้ โดย ยังไงดีนะ ลากขึ้นแทน อย่างนี้ทีนะ ก็ไม่ดี อย่างนี้แหละ กด add <laughs> add นะ add อ่า สีมันจะเข้า สีมันจะเหมือนกัน มันจะไม่ค่อยสวย เดี๋ยวผมค่อยแก้ เอาจริงก็สวยนะเนี่ย ฉูดฉาดเลยอะ แต่ผมจะให้ความสว่างมันน้อยลงหน่อย โดย คลิกที่ อันไหนนะ รูป นี้ รูป คลิกที่นี่นะครับ Effect ซี ซี Color ซี ซี Toner เราก็ตั้งตามใจของเราเลยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น Paint Paint Tone Paint Stone ก่อน อ่า สีม่วง อันนี้จะเป็น ขาวๆ อ่า มันจะเป็นขาวเลย อืม อ่ะครับ อืม ความจริงแค่นี้ถือว่าเสร็จแล้วนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องทำเป็น ไม่จำเป็นต้องทำเสียงให้มันกระพริบตามเสียง ตามเสียงหรืออะไรไง ไม่จำเป็นต้องให้ภาพมันสั่น เพราะว่ามันไม่ใช่เอามา เอามาแดนอันนี้นะ คราวนี้มันก็เล่นมาฟื้บ ที่แน่ๆเลยคือ ผมพลาดแล้ว <laughs> ขอโทษ ขอโทษ เลื่อนลงมา อ่ะ ทีนี้เราเอาอันนี้เป็น normal เหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วอันเนี้ย เอาเป็น add ได้เหรอนะ น่าจะได้ ทำให้ตัวหนังสือมัน ละเอียดขึ้น เอ้ย ตัวหนังสือมันชัดขึ้น อืม โอเคละ อ่า ทีนี้นะครับ อ่า ชิ้นต่อไปเลยก็คือ ผมก็เอาอะไรมาไม่รู้เยอะแยะหมดเลยเนาะ ความจริงแล้วใช้นิดเดียวแหละ อ่า นี่นี่ อ่า โอเค จะหาอะไรตกแต่งกันเนาะ อ่ะครับ นี่ ให้มันเด่นๆขึ้นมา อ่ะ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 กดลืม ลืมกด แอด แอด <laughs> จำเป็นมากนะครับ ถ้าเกิดว่าลืมกด แอด ปุ๊บ จะไม่เห็นภาพข้างหลังเลย แต่เนี้ยคือมันสว่างไปอะ การปรับนะครับ ปรับให้มันสว่างน้อยลงก็เข้ามานี่ แล้วก็กดที่ transform opacity นี่ปรับให้มันลงมา ปรับเยอะเกินก็ไม่สวยนะ ไอ้ตรงเนี้ย อ๋อ เดี๋ยวผมขอแก้สีมันดีกว่า แก้สีง่ายกว่าเนาะ Effect ซี ซี สีขาวเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น สีแดง ชุดชาติกันไป เกือบแดง อืม อ่ะ ครับ อ่ะ โอเคฮะ ทีนี้เราจะเอาให้ให้มีแสงกระพริบวิ่ง เป็น flare นะ เข้าที่ solid ก่อน solid ก่อน new solid โอเคไปเลย เราจะได้ black solid มาหนึ่งอันนะ ยังไม่ต้องทำอะไรมัน ทีนี้เรามาที่ effect effect แล้ว Video Copilot นะครับ Optical Flare สำหรับคนที่ไม่มีก็มีคลิปสอนอยู่นะครับ ของ Libbeer หรืออะไรสักอย่าง ครับผมเขาจะสอนเกี่ยวกับการใช้การลงอะไรเงี้ยก็ไปดูจากเขานะครับ ผมจะขอไม่พูดถึงเรื่องอันนี้แล้วกัน ถ้าเกิดมีแล้วก็ต่อเลยนะฮะ ทีนี้กด add เอาไว้ ตรงนี้แหละได้แล้วได้แล้วผมขอโทษผมขอโทษกด add เลยฮะ เราจะได้มาหนึ่งจุดนะ เข้าที่ about เลย ไม่ใช่สิ option ผมขอโทษ ของลิปของลิปเบียนะ เขาจะให้ทำไว้เยอะเลยอะไว้ให้ ลองพิมพ์ไปนะครับว่าการลง Optical Flare จะเจอของเขาอะครับ นั่นแหละหาเลย อันนี้ต้องเอาไว้หลังตัวอักษรไม่งั้นจะไม่สวย เพราะมันเป็นเลนส์ ผมเอานี้แล้วกัน อ่ะ เลื่อนมาครับ นี่ แสงอ่ะมันสว่างเกินเนาะ เยอะเกิน แล้วก็เราก็มาปรับ เอฟเฟกต์ของมันนะ แล้วเข้ามานี่ เอฟเฟกต์ หายนี่ของมันครับ capacity โอ้โห optical flare เนาะ มันก็ไม่ใช่น้อยๆซะด้วย option ทำไมทำไม เยอะไป เยอะไป อันนี้แล้วกัน อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้มันวิ่งนะครับ การวิ่งในที่นี้ก็คือจะให้มันวิ่งฟูไปอย่างนี้ อืม มาที่นี่เลย อ๋อ นี่ไงความสว่าง ไม่ได้มันสว่างเกิน ถ้างั้นผมเอาเป็นอันเดิม โอ้ย หลายใจแล้วผมเนี่ย อืม เอาอันเดิมดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวปรับ เพราะว่าอันเดิมมันจะสวยกว่านะครับ แล้วก็ดูเป็นมิติกว่า เอาสักห้าสิบนะ บิงเน็ต อ่าครับ ทีนี้ ตอนมันวิ่งอ่ะ เราก็ให้มันเริ่ม อ่ะ position นะ อ่ะ เราวางไปเลย เอ้ย ยัง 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 โถ่เอ้ย บีม เดี๋ยวก็ อ่ะ ตอนที่มันเสร็จนะครับ ตอนนี้เราจะทำให้มันหายไปก่อน ค่าความสว่าง เราเอาเป็นศูนย์นะ ตอนแรก ตามจริงแล้วเราเอา capacity ไว้ ไว้อีกข้างนอกก็ได้ แต่ว่า ตรงศูนย์ตรงนี้มันก็ ก็ได้อะ อ่ะครับ มันจะหยุดตรงที่ราวๆสิบวิ ตรงนี้ อ่า สิบวิ เริ่มโดยการกด position นะ อ่า ครับ ไม่ใช่สิ เราต้องเปิดมันก่อนในการเอาไว้ใกล้ๆก่อนนะครับ แล้วเราเอาก็เปิด มันขึ้นมา ห้าสิบนะ แต่แต่ว่าตอนแรกเราเอาศูนย์ก่อน ศูนย์อยู่แล้วก็เปิดห้าสิบใกล้ๆกัน เพื่อไม่ให้มันรวน ถ้าเกิดทำอ่ะ มันก็จะค่อยๆมี optical flare มาตั้งแต่แรกนะครับ อ่า ตอนนี้ optical flare มาแล้วห้าสิบ ทีนี้เรากดที่นาฬิกานะครับ ตรงนี้ อ่า ได้มาตอนแรกเราปรับตรงนี้เลย อ่า ไปไม่ได้หรอก เออ สามวิแล้วกัน อ่า โอเค ทีนี้ ลองเล่นดู วิ่ง อ่า ครับผม แล้วก็ render ออกมาแล้วก็เป็นวิดีโอนะครับ สำหรับผม CrazyWind ก็ ลากันไปเท่านี้นะครับ พบกับผมคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.